ครับ วันนี้นะครับมาจะมาทำการนะครับแต่งกิ่งฝรั่งหงเป่าสือนะครับ เดี๋ยวจะมา แต่งกิ่งให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันนะครับ แต่งกิ่งฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ผมไม่ได้ แต่งกิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับ ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็ปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมา รับชมกันนะครับ แต่งกิ่งฝรั่งหงเป่าสือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นมันจะสูงหรือใหญ่ขนาดไหนนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ ติดตาม ได้เลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะมาทำการนะครับแต่งกิ่งนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ตอนนี้ก็ปีกว่า นะครับ ผม ซื้อมานะครับ ไม่เคยตัดไม่เคยแต่งเลยครับ ปล่อยให้มันพุ่งทะยานอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆลองดู สองต้นนะครับเนี่ย ลำต้นมันก็เลยเล็กนะครับ นี่ แต่สูง ก็เกือบ อันนี้ก็เกือบสามเมตรนะครับเนี่ยจากพื้นเนี่ยครับ นะครับ เกือบสามเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ลง นะครับ ตัดลงให้มันเตี้ยนะครับ นี่ครับ สามเมตรได้นะครับเนี่ย นะครับ ให้เพื่อนดูสองต้นเนี่ยครับ อยู่ติดกันนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็เอาลงดินแล้วก็ ไม่ได้ดูแลเลย ปล่อยเลยทิ้งเลยนะครับ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ มัน ก็เลยเนี่ยพุ่งยืดยาวนะครับต้นแรกนะ อันนี้ก็ ต้นที่สองนะครับ สามเมตรได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาตัด ครับ เอาลงนะครับ ชุบๆง่ายๆครับ เนี่ยสภาพต้นแรกเพื่อนๆดู ครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกับต้นหลังกันสูงขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับผมตัดนี่ครับ เอาลงแล้ว นะครับ ต่อมาอีกต้นหนึ่ง นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับไวไหมครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับสองต้น นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้ นี่นะครับ สองต้นนี้ปีกว่าครับ ปล่อยไม่ดูเลยปีกว่านะครับ อันนี้ก็แต่งกิ่งลงมานะครับ ก็เหลือประมาณเมตรห้าสิบเนี่ยครับประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวก็เพื่อให้ลำต้นมันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่า กิ่งกิ่งก้านที่แตกไปนี่จะเท่ากับลำต้นเลยนะครับให้เพื่อนๆดู นี่ครับลองดู นี่ครับ กิ่งมันจะเท่าลำต้นเลยต้นมันจะล้มนะครับมันสูงใหญ่แล้วมันจะล้มนะครับเนี่ยทั้งสองต้นเลยนะครับ นี่ฮะ ดูละลำต้นกับกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเพิ่ม นี่ครับ นี่ นี่นะครับ แต่งกิ่งนะครับ ผมก็คือก็เรียกว่าทำสาวก็ได้เลยครับ <laughs> นะครับตอนนี้ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันหลังแต่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามดูได้นะครับสวัสดีครับ